สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สำนักงานเทศบาลตำบลสระขุดครับ อยู่กับทีมงานพลายชุมพลครับ ที่เห็นครับเจ้าล็อกกี้สีน้ำเงินครับ เสียเยา ไม่รู้ใครขับวันนี้ อากาศค่อนข้างร้อนครับ เทดินอยู่บริเวณ ด้านหลัง ของ เทศบาลตำบลสระขุด อำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ วิ่งกันหลายคันเลยวันนี้ได้ข่าวมาเลยมาตามดูหน่อยครับมาดูความเคลื่อนไหววันนี้กันหน่อย โอ้โห เสียงท่อดังสนั่นเลย ไปแล้วครับ คันแรก ล็อกกี้สีน้ำเงิน รถไถครับเจ้านิวฮอลแลนด์ครับ ห้าศูนย์ ห้าห้า อี วางคานแล้ว เรียนจะขั้นป๋ามาเนี่ย
สิบบ่ สิบน่าจะแม่นสิบคันน่ะ
โอ้สิบขั้นเลยติ
เพิ่งมาฮอด วัง นี่ล่ะสิบคัน
อ๋อ
บางเที่ยงโอ้วันวันเที่ยงวันประมาณสิบสิบโมง
อ่า สิบคันครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันจะมีใครบ้าง นี่ล็อกกี้มาอีกคันแล้ว สอรักษารุ่งเรืองทรัพย์ ล็อกกี้สีน้ำเงินครับ คันที่สามครับล็อกกี้สีชมพูครับ โอ้โหคันนี้ จวดเหลือเกินครับ ล็อกกี้สีชมพู คันที่สามผ่านไปครับ อ้าวคันที่สี่ครับนึกว่าใครที่ไหนครับ เสียใหญ่เดก้าซิ่งของเรานี่เองครับผม เดก้าสีเหลือง
ไหนไปไหนมันบัดปวด
ฮะ
เป็นไง
บ้านกวดนะ ฝนตกเปียกเบิด
บัว
โอ้วันนี้เสียยาวลูกสาวมาด้วย
บัวเล็กหน่อยอยู่หนังงาน
อ๋อมีข้างหลังอีก
เออ
สองสามคนโอ้โห คือได้มาสอดพี่ไว้เถอะ
ตามโทรชวนมาพี่เนี่ย
อ๋อ
วาวอยู่หันยันเป็นยันคือสิลงบ่ได้นะ อันนี้ลงไปกันนี่นะเลยว่าจับเอานี่ก่อน
คือแล้วคือแล้ว โอ้ใส่กันชนวิ่งแล้วครับนี่
ทางไงนะ
<laughs>
ตรงวัดเป็นกันหลัง
บอดินโหดบ่
หือ
บอดินโหดบ่บอดิน
บ่
คือว่าบ่โหด
มันก็บ่ปานใด แค่ง่ายๆ
เตะ
เออบ่เข้าไปอุ่น
เข้าไปเดี๋ยวเก็บภาพตรงนี้ก่อน คันที่สี่ครับเสียใหญ่เดก้าซิ่งครับออกไปแล้ว คันนี้ไปทุกที่ที่มีงานครับผม เสียใหญ่ คันที่ห้าครับ ล็อกกี้สีดำ สังกัดทีมงานพายชุมพลครับ เจ้าของกิจการนี่ก็คือเสียมีครับผม หรือว่าเท่าแก่มี ที่เทค่อนข้างสบายครับ ยังไม่มีช็อตเด็ดให้เราดู คันที่หกมานะครับ ร็อกกี้สีแดงครับผม สุดหล่อ คันนี้ เสียยะ ขวัญใจมอต้นครับ เจอกันอีกแล้วครับ เป็นคันที่หก ของทีมงานครับ อ้าว มีเสียงหวอทักทายด้วยครับ คันที่หกของทีมงาน เสียยะ ไอ้หนุ่มรูปหล่อกระดอหวานครับ ขวัญใจ มัธยมต้น อ้าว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  นี่ครับ ไปนู่นแล้ว ตามมาด้วย คันที่เจ็ดครับ พ่อใหญ่ตั้มหัวล้านของเราครับผมมาแล้ว เจอกันอีกแล้วครับพ่อใหญ่ตั้มหัวล้านครับ ล็อกกี้สีน้ำเงินครับ หลายคนเป็น เอฟ ซี พ่อใหญ่ตั้ม เอาแล้ววันนี้เจอตัวแล้ว หลังจากเงียบหายไปนานครับ อีก <laughs> พ่อใหญ่ตั้มหลังจากไปทำกระบะมาใหม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เบาแรงหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง สวัสดีครับ
ผมมีเวียก สวัสดีครับผมมีเวียกมีงานอีกแล้ว
<laughs> บอแล้ว เจ้ามากับไผ
เด็กน้อย
โอ้เจอกันอีกแล้วลูกชายเสียตั้มข้างหลังมีไหม
ดูครับสวัสดีครับ
ข้างหลังมีหรือเปล่านั่น
เดี๋ยวเราเหยียบโทรศัพท์
ฮะ มากี่คนเนี่ย
สองคน
สองคนพ่อลูก
คือบ่พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่คือบ่พากันแลนดีแหน่
เอาเรียนจังไหนกับมันเบิดหม่องเรียนแล้ว
ว่าจะไปแลนน้ำยาโกะ
<laughs> ถึกตัวแล้ว
ดูร้านเจ็ดร้อยเที่ยว
ได้จะ เจ็ดร้อยเที่ยวได้
บ่ได้จักเที่ยว
เมื่อแรกก็ได้ขั้นละสามเที่ยวเอง
มือสองบ่
เมื่อ เมื่อสอง
มาท่านี้มันเป็นยังไง
เมื่อสองกันร้อยก็เที่ยว
รถพ่วงไปแลนเอาเบิด
เออรถพ่วงรถ นี่มาจากสุรินทร์เต็มอันเนี้ย
ไป
<laughs> ได้กี่เที่ยวแล้ว
ประมาณ เจ็ดเจ็ดเที่ยวอ่ะ
บอกกินฮอด เอฟ ซี เนี่ยเขากินฮอดเจ้า
เอาคิดคิดฮอดคือกันเอฟซีทุกคน
เออเออ นี่ครับพ่อใหญ่ตั้มครับ คันที่เจ็ดของทีมงานครับ ระหว่างรอรถไถก็ดันรอครับ เทแล้วก็เกตไปด้วย โครงการจะทำเป็นสนามฟุตซอลครับของ สำนักงานเทศบาลตำบลสระขุด นะโกฟุตบอลยังอยู่เลยครับ ตามมาด้วยคันที่แปดครับ เดก้า สีเหลืองตัวดำ มีสาบชาด้วย ทางด้านของ คนขับก็คือครับ เจ้า เสียมาวินเดก้าซิ่งครับ คันนี้ เป็นชื่อ เฟซบุ๊ก ของเขาด้วยนะ ชุดแต่งอลังการงานสร้าง เกือบจะติดโชว์เราอีกครับ สำหรับมาวิน เดก้าสีเหลืองเป็นเดก้าหัวเตี้ยครับ คันนี้มีอินซีเทอร์โบด้วย นี่ยังรอเลย สวัสดีครับ
ไหน
ทหารมาวินฮะ
ไหน
อยู่รถ ขับรถไปนู่นอ่ะอืมอยู่รถเก๋งให้เขาเอาให้หน่อย มีใครตามมาไหม โอ้เยอะ คันที่แปดครับ ไปนู่นแล้ว ออกมาแล้วครับ มีสามชาก่อนจากอีก เสียงดังลั่นสนั่นเทศบาลเลยครับ ไปนู่นแล้ว แล้วตอนนี้ครับผมก็นั่งอยู่บนรถไถเจ้า นิวฮอลแลนด์ครับผม ในระหว่างรอ ผ่านไปทั้งหมดแปดคันแล้วครับ รถดำหล่อๆทั้งนั้นเลย ทีมงานพายชุมพลครับ แล้วก็มี หลายๆทีมงานครับที่มา ร่วมสังกัด วิ่งงาน กับทีมงานพายชุมพลในวันนี้ เทศบาลตำบลสระขุดครับ อำเภอ ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่สะท้อน สะท้อนภาพ ณ ขณะนี้ จากกระจกเงาครับ เจ้ารถไถนิวฮอลแลนด์ นี่ครับคิวแรกมาแล้ว ทั้งหมดครับก็จะเป็น